ป้าดพี่น้องสะออนหญ้าน้ำน้องอุ้ยบ่ ป้าดพี่น้อง สะออนหญ้าจ้า พี่น้อง มื้อนี้น้องอุ้ยก็มาอยู่บ้านห้วยทรายซิตี้จ้ามื้อนี้ มาน้ำหาพ่อจูแต่บ่ทันได้เห็นคนเด้อจ้า พูดก็สิแม่นอยู่ไกลๆพุ่นละ ป้าดพ่อเราปลูกหญ้าไว้ให้ควายงามแล้วจ้า แต่ว่าน้องชอปเปอร์ไปหาปูก่อนแล้ว พูนคือสิคิดฮอดกันหลาย โอ้ยน้องอุ้ยสอนหญ้า เดี๋ยวเราไปถามพ่อจูกันเนาะจ้าว่าเราปลูกหญ้าพันธุ์หยังจ้าพี่น้อง
เจ้าที่แจ้งเขาเลยที่
ป๊าดเป็นหญ้าอีหยังเนาะจ้านี่
หญ้าใน
หญ้าในโอ้ยพี่น้องอุ้ย
นี่ละว่า
อุ้ยเห็นแล้วหญ้าในบ่เนี่ย
เรื่องวันทีดูอุ้ยมันหนา
ป๊าดพ่อ คือสนุกเกี้ยวเอาแท้
มันงามเนาะ
สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสานชาแนลจ้าอันหลังจากที่น้ำหาพ่อจูมาพี่น้อง เดี๋ยวมาใกล้ๆก็นึกว่ามันพ่อจูไปใส่แล้วมาลักนั่งเกี่ยวหญ้าอยู่พี่หญ้าถ่วมค้นจับเดี๋ยวมาไกลๆบ่เห็น พ่อจูเขากำลังอันเมามันในการเล่าหญ้าอยู่จ้าพี่น้อง หญ้าก็งามคักงามแน่ บรรยากาศขนาดเด้อยู่ตีนภูพร้อมจ้านี่เดี๋ยวเฮาอัน มาทักทายมาเกี่ยวหญ้าซอยพ่อจูกันจ้า
เกี่ยวหญ้าก็มากุมกัวคือหมูเด้อ
นี่ล่ะจ้าบ่ปวดหลังได้เนี่ยท่าเนี่ย เนื้อที่ที่พ่อปลูกหลายปานใดจ้าเนี่ยพ่อ
เอาอันนี้งานกลัวครับ
งานกลัว
ครับ
ไอ้ที่กำลังสูบน้ำใส่หยุ่นมันมันหญ้าในคือกันนี่บ่จ้า
แมนคือกันครับ มานั่นมันสิไรกลัว
ว้า
ผมซื้อพันหยาหาพันผู้ใด
มี เนี่ย
โลห้าบาท
มันมีไหนมันบ่
บอแมนบอแมนเอาท่อนทั้งสี่ไปเหยียบเลยในนี้ที่ผมปลูกไหม
โอ
เหยียบใส่ตมเลย
้
เอารุ่นนี้เด้อพี่น้องเกี่ยวหยาเข้ามาปวดเอว
ดีแท้ๆป้าดยุมเอายุมเอาวะ
<laughs> มันหนา บัดนี้อัน
ว่าอยู่เหลียวมาบ่เห็นคนเห็นตลอด
เอาปุ๋ยอันใส่เหล้าหลานผมมาสูบน้ำขี้หมูใส่ให้เสร็จได้ป่ะ
อืม
นั่นระวังดูเหล้าสามบาทสี่บาทมันเต็มกำลัง
สะออนหญ้าพี่น้อง
มาเกี่ยวแข่งกันเด้อพี่น้อง
หญ้าจังได๋บ่หวานเป็นตะหวานแท้อุ้ยอันลำมันเป็นมันมันเหลี่ยมๆคือหญ้ากองแขนเฮาเนาะ
มันคือหญ้าไหวตัวอุ้ยมันคือหญ้าความแข็งเด้มันคือหญ้าไหว
หญ้าหวายขาวนั่นติ
ครับว่าหญ้าขาวไหวอันน้ำให้น้าที่
แม่นแม่น จ้า
มันขวบเขาเขาขาว่าตายอย่างนี้
งามคัก
งามคือผู้ท่วงเหรอครับ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งมุมนี้แฮงงามบักคักพุ่นน่ะ โอ้ยสะอ่อนหญ้า
เพิ่นบอกว่าเครื่องตัดนี่นะ
เกี่ยวหญ้าบ่เป็นเด้อนี่
เสียอยู่
ใครเนี่ยแต่ให้แบกใส่รถ
บางย้ายเถ่าใจนั่น
<laughs>
ก็หอบได้อยู่
คันให้แบกใส่รถคืออยู่
จะได้ลูกไฟบ้านใด หืม บ่เฝ้าหลายบ่ทันได้ใหญ่ห
<laughs> หัวัแต่หัวแต่สี่สิบห้าปีนึงอย่าเพิ่งเว้าเรื่องนั้นเถาะ
วก็เป็นเบา
<laughs> เรียนให้จบ
เพิ่นว่าเพิ่นไปเอิ้นถ้าผู้สาวเพิ่นเมื่อนั้นเห็นกันอยู่ เอิ้นใส่ยางเสยเนาะ
จ้า หูบ่ดีเด้พ่อเดี๋ยวนี้ว่าสิพาไปหาหมอเช็คประสาทหูอยู่
อืม อืมดีดีโพด
<laughs> หูดีแต่บ่ได้ยิน <laughs>
<laughs> ไม่ได้หูเน่าดิเนาะล่ะ
ว้าพี่น้องได้บรรยากาศขนาดจ้า พุ่นมีฮอตทิวภูพร้อม
ปลูกง่าย รอบตัดมันเหลือยี่สิบมื้อ
อืมคันมีน้ำมีปุ๋ยใส่แบบดูแลดีๆมาพ่อ
ครับหน้าฝนนี่ปลูกไว้
มันไวกว่าหญ้าแพงโกลาพุ่นตัวนี้
เลี้ยวก็หมดทุกอันแพงโกล่านี่คันมันยาวมามันปลูกเน่าเด้มันติ่งกัน
แมนแมนจ้ะแล้วก็ล้ำฝอยกว่ากัน
อันนี้พวกนี้ก็ว่าเน่า
ก็หญ้าไอ้ในอีก
ว่าโปรตีนหลายโปรตีนหลายกระสร้าง บ่มักตั้งหญ้านี่
อืม เขาเห็นพันหญ้าแล้ว
โน้นนั่น โน้นกุกกีกนั่น ขันย้ำปูนไถขาดน้องๆใช่หรอมันได้ปลูกยากที่อุ้ยเขาวานทอนพันเขาเหยียบใส่ตุ่มเท่านั้น
อืม แม่นแท้จ้ะเดี๋ยวสิได้โละ อันโน้นปลาจิกอีกจากงานอยู่หนาฝนนี่ โน้นฟังทั้งฝุ่นแห่งเป็นตะปลูกดีพ่อเพราะว่ามันสิบ่มีต้นไม้งำเลย
อืม
ฝนตกน้ำไหลดีขนาด
มันแตกดีดี ผมเอาปุ๋ยบ้านบางวันที่ยี่สิบสามมันวางฝนตกนี้เกี่ยวเขาแล้วนั่น
อืม
มันนี่จังไหนวืดวืดขึ้นเอาหลานผัดมาก็สิเลตูนให้ได้บุ มาสูบน้ำพัดขี้หมูมาใส่แตกขึ้นมานะ
<laughs> อันโอ้ยเห็นตั้งแต่เขาขายอยู่ในอัน ออนไลน์เนาะป้าหญ้าในหญ้าในอุ้ยหัวตะเห็นแล้วจ้ะพี่น้องนี่งามคัก
ทั้งงามทั้งทีรอบตัดก็เลี้ยว
อืม
ทั้งหนาไว้ มันมักน้ำ อยู่นี่นะผมไปสูบดิ
จ้า
เมื่อวานเอาปุ๋ยมาใส่หมองนี่ผัดพันเอาใส่เมื่อวานพระท่านมีน้ำ
อืม
เอาซี่เมื่อเหรอดิเนี่ยอุ้ยเมื่อแล้วรดน้ำถ่วมหัวเลย
อืม
เนี่ยวางซ้ำนี่แหละ
สะออนจ้ะพี่น้องสะออนบ่
มันหนาไหม
สะออนคักนี่
เมื่อวานนี่ไปซื้อหมูบ้านโศกห่าง
งามซ้ำนี่กำลังกินแซ่บ
อันพ่อพ่อสิเขามาตอนใดโอ้ยบายพุ่นละผมไม่วางซี่ วันนี้ผมตูนลงเกียวเนี่ย เที่ยงพอดี
โอ้
หอบใส่รถแล้วบายหนึ่งเนาะ <laughs> มันได้เร็ว มันมาเคียงตัดถึงเร็วกว่านี้สั่นโอ้ยเบา บ่มัก
อัน คันตัดบ่นั่นก็มุน แต่
ตัดบ่เปลี่ยนมูลเด้อ
แต่เว้าเรื่องว่าแบบนี้อย่าตัดเลยพ่อ
บ่บัดนี้อุ้ยสังเกตบ่
อีหลี มันพันต่อมันมันบ่แน่นบ่บ่ได้หลายเท่าเกี่ยวมือเด้
ควย ควยควยอั่นเกี่ยวหญ้ากับควยเคียงตัดนี่ต่างกันอยู่เด้อมันกินบ่เซากระซังนี่มันบ่อ้วนปานอันเฮาเกี่ยวเด้
มัน
เพราะว่าเฮาได้เรียกให้มันดีนะ เคียงตัดจากว่าขี้ดินจากว่ามันหยังแน่แล้ว
บางอันมันก็ใหญ่ๆทิ่ม มันมันพอกินมันแหยะปากมัน
มันบ่ใหญ่ทิ่มเราอยู่นี่ดูทิ่มเลยล่ะ
<laughs>
ค้างก่อเอาก่อเอาเลยล่ะเพราะทิ่ม
คันมีหลายๆสีนางเกี่ยวอีหลีพอทิกเถียงเอาอีหลี แฮง
เขาบ่ได้ลูกแหม่
แฮงเกี่ยวแฮงมันเด้นี่
ห้ากำมัน ไว้ หรือเบิ่งในเป็นของ เล่าเท่าไหร่ก็ได้บัดนี้อันบ่หยาบเด้ค่อยๆนะ นั่น เพิ่นว่าเอาเคียงตัดมันค่อยแปลนดีซะครับ
เอาหวัดดีน้ำก้นก็ได้ดอกพ่อ
ครับ
หญ้าใน พ่อลงทุนหลายปานใด
เว้ย ผมลงทุนทอนพันมึงอันหาพันหมดหรอครับเพราะว่ารู้ละห้าบาทผมสั่งมาตันหนึ่งครับ
อืม
มาปลูกกับปลูกบ่ยากเด้พี่น้อง คาดคือตะกร้าเนี่ยเขาก็เหยียบเลย
สร้างมาตันหนึ่ง
ครับ
กิโลละ
ห้าบาท
ห้าบาทตันหนึ่งก็ห้าพันเอาเป็นล้ำแบบนี้มาเลยมันบ่พอ
ครับแบบผมเกี่ยวนี่แหละเป็นท่อนฟันที่เขาขยายใหญ่แล้วเขาก็
โอ้
คันเขาเหยียบก็ทั่วเอารถไถควยควยเหล็กเขาเนี่ยรถไถเดินตามไตเลยครับ
แล้วอันพอเอามานี่มันมันเขียวๆอ่อนๆยังสี่บ่คือมันมันแก่กว่านี้อีกเพิ่น
มันแก่กว่านี้จักหน่อย
โอ้จ้ะ
ก็นี่ก็ปลูกได้เช่นครับมันอยากมันอยากแตกซ่าแต่มันบ่ตายหรอกปลูกง่ายเกินยาในไปบ่มีหรอกครับ
พี่น้องสะออนล้ำหญ้าในคักคักจะเบิ่งพ่อแล้วก็เจียวแบบ อุตลุดเลยพุ่น งามอีหลีหญ้ากะเด้ โอ้ ปลูกเพิ่มอีกหลายปานใดก็พ่อเดี๋ยวเห็นทางพูนไรกลัวแต่อยู่นี่งานหนึ่งมันบ่จ้ะเนี่ย
ไรกลัวครับ งานกลัวอยู่ดอกครับ
อยู่นี่งานกลัวงาน
ประมาณงานเครื่องผุละ
อืม แต่งานเครื่องกับเกี่ยวบ่ได้ไปหนามาหลังอยู่พี่น้องเกี่ยวจากมือเราพ่อห้อยเกี่ยว
ดีครับ
สี่มือเอาบริเวณกับบ่หลายได้พี่น้อง
ว่าหลายไปหลายครับ เวลาสองของเฮียนสามของเฮียนมันก็เต็มรถแหละครับ
อืม
ไว้เก้าตัวกินไม่หมดผุละ
เดี๋ยวนี้พ่อเลี้ยงควายอยู่จักตัว
เก้าครับ
เลี้ยงควายเก้าตัวปาดโถพี่น้อง
บางหนึ่งสี จะขายพี่น้องมาขอแบ่งไฟครับ
จ้า เอาหาเทียมีพี่น้องเขาอยากได้พันหญ้าน้ำพ่อพ่อแบ่งบ่นี่
แบ่งครับแต่ว่าหนาฝนพุ่นละ
หนานี่
<laughs> หนาหนานี่ขอ
สงวนไว้ให้ควายก่อน
สงวนลิขสิทธิ์ก่อนครับเพราะว่าควายผมมันหลายตัวมันอึดหยาไหมครับ
ขั้นหนาฝนนี่แบ่งแท้มันบ่จ้า
แบ่งครับ
อู้ยสะอ่อนพี่น้อง
หน้านี่ก็สงวนลิขสิทธิ์ไปก่อนเพราะว่ากล้วยมันหลายตัว
อืม
ถึงมันจากอึดหยาคนเลี้ยงกล้วยหลาย
หลายอีหลีแล้วราคาควายเนื้อแห้งลงคักเดี๋ยวนี้
ลงอยู่ได้อุ้ยควายบ่งามควายงามกับนึงคือเก่า
จ้า
เพิ่นก็หาคือเก่านั่นแหละ
แม่นควายงามก็ยังราคายังคงอยู่
แต่ว่าหากบ่ถึงขีดตะกี้กระสงโตครับตัวดีกับแพงคือเก่าหั่นล่ะ
อืม แต่ว่าราคาควายเนื้อนี่พี่น้องเอ้ยลงจนว่าดิ่งภาษีค้า จมมิงมิง
จนข้านลง สอนบ่ครับพี่น้อง <laughs> เกี่ยวกับเกี่ยวดีครับ
เป็นตะพลอยมือดีเนาะปวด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 อยู่
ถึงเกี่ยวเขาดิ
แม่นอยู่
อยู่นี่คันอัน เกี่ยวคันหักลูกเสาเลยเกี่ยว
ขั้นหักโลกมันกับเศร้าคมแล้ว
มันบ่เข่า ลังเทียกับนิ้วมือออกเรียบคุณแล้ว
<laughs>
สองเทียแล้ว
พี่น้องเขาบอกพอจูชมบรรยากาศแบบเต็มอิ่มก่อนเดี๋ยวค่อยไปน้ำหาควายงามน้ำกันจ้าไปเบิ่งไอ้ มีน้องหยังแน่ก็พอ เก้าตัวจนว่าลืมซื้อพี่น้อง
เก้าตัวนี่ก็สิมีแม่อ้วน
จ้า
แม่อ่างเปา
จ้า
แฟนตา
จ้า
เพชรขอนแก่น
อุ้ยเพชรขอนแก่นนี่แหละอยากมาเบิ่ง
ลูกแฟนตา
โดนแล้ว
ครับแล้วก็แม่ทองคำแม่แต่ว่าแม่ทองคำเพิ่นมาจำเราละ
อืมจ้า
แล้วก็ลูกแม่ทองคำก็ เอิ้นตะลินลี่
น้องลิ้น
พี่สาวใหญ่เพิ่นเอิ้นลอตเตอรี่เพราะว่ามือเกิดเพิ่นถือลอตเตอรี่สองใบ ก็เป็นลูกไม้
อ๋อ
แล้วก็ลูกพี่อุทัยตัวหนึ่งพระท่านไม่มีซื้อแม่หนึ่งออกมาตะลอยเอ็ดแม่กำไรท้องท้องเจ้าไม่สามเดือนแล้วละ
อืมพ่ออุ้ยทับจอมไม่ไว้ มันบ่ติดแม่ บัดนี้ขึ้นตั้งสามเทียสี่เทีย
เอาไปใส่ใส่มัน
ให้หมอมาสาวเบิงไข่กับบ่ตกก็เลยเปลี่ยนพอพันธุ์รอบล่าสุดก็เลยเปลี่ยนเป็นเจ้าปังบัด
อุปังแปรรูปตีเดียวหมอได้เฮ็ดให้
หมอพีจ้ะ
โอ้พี่
หมอพี
โอ้หมอพี่น้องเหลือติ
แมนจ้ะ
อืม
อัน
นี่นี่ผมก็เอาปังนั่นล่ะ
อุบาน้องเราเว้าดีแล้วก็ให้ความรู้ให้คำแนะนำเฮาดีอยู่
บ่ขาดเด้อผู้นี่ว่าไงใส่แต่เราหั่นล่ะ
จ้ะ
เอาใส่ตัวใดใส่ออมสินติ
บ่ ออมสินบ่ทันได้ออกเพราะออมสินสิออกอยู่ประมาณเดือนหน้า
เอามีอีกเล่าติดูนะ
ออมสินออกไอ้ถุง เงินได้ประมาณสามเดือนติเหือเราเพิ่นก็ขึ้นก็ได้ทับ
พวกบ่เก่งจำเฟตตา เป็นตาออกลูกได้สิบแปดมื้อคืน
จ้ะ
ได้เดือนกับมื้อเก้ามื้อจัดเลย เดี๋ยวนี้ลูกได้สามเดือนกว่าในท้องได้สองเดือนกว่า <laughs> ย่านพ่อบ่รวยไปได้บุ
อืม วันนี้อัน ไอ้ลูกเพิ่นก็ได้ปีบางเดือนเพื่อสกิกาเนาะลูกออมสินบัดนี้แม่เพิ่นก็ ประมาณกุมภานี่แหละพ่อ ก็สิออก
โอ้ยลุ้นอ้วนผมอยู่ อ้วนผมเดือนนี้แหละ
ที่อุ้ยทับไอ้เจ้าปังนั่นเคลื่อน พลอยมานี้โตอุ้ยซื้อสี่สิบสองน้องน้ำนองมาเดียวนั่นล่ะ
อืมอืม
แล้วก็น้ำอุ้มบุญอันน้องกำผ้านี่ที่เอ็นไอยงเอามาให้อุ้ยทับอันควายดอน ซื้อหยังก่อฮือเปื้อหงขาวติ
หงขาวพ่อใหญ่ไหมติ
บ่บ่แม่น ของอันบิ๊กไอฟาร์มแหม
บิ๊กไอ้ฟาร์ม แม่นยกเขาหรือแม่นหยังเขา
จังว่าอุ้ยก็ลืมซื้อเดี๋ยวต้องต้องไปเบิ่งใบพุ่นละจ้าแต่ว่าคือสิติดแล้วล่ะพ่อเพราะว่า วันที่สิบนี่ก็สิฮอดขวบเดือนแหม
อืม
มันผ่านรอบมาแล้วน่ะนะ
ถ้าผ่านรอบโอ้ยมันก็สิได้เศร้าอีกทีละ
รอเบิ่งอีกก่อนจากจากน้อยคันเราบ่ขึ้นก็ค่อยสิเอิ้นเอาหมอผีนี่ล่ะมาซาวให้
บัวเขามีสามสี่แม่จังเสียเขาเศร้าพร้อมกันมันก็
จ้า
คันเศร้าแม่เดี๋ยวมันหลายบาทอยู่
ก็สิพุละให้ชั่วกับไอ้
มันมีจากแม่เดี๋ยวเนี่ยเปิ้ล
นางพลอยก่อน
กล้วยมีจากแม่เดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวนี้ที่ที่ทับสองแม่อยู่จ้ะแม่ที่สามเป็นแม่สาววันในทับ นางขืนว่างันช่วงงันก้อนเกี้ยวเข่าบัดเนียนมาขืนหลังเกี้ยวเข่าขืนบ่บ่เต็มที่
ลูกออมสินดิ
แม่นจ้ะอีคำหลาอีต่อจากไอ้ตัวผูนั่นล่ะ
ออมสินสิไปตูซี่ดูตัวนี่
ตัวซีออกมาก็สิครบพอดีซีตัวแล้วพ่อแต่มันทับลูกตะหน่อย
ไม่จะสร้างหัวมันเพราะ
ปีกว่าเนาะมันทับแหม
เก่งบ่ปฏิ
ได้ลูกให้ตั้งสี่ตัวเหรอ
มันอยู่กับผู้บ่าวเนาะ
พี่น้องอุฟ้ายืนเบิงแบบ สุดหูสุดตาขนาดงานกลัวจ้านี่งามคัก สะออนหญ้า
อยู่มันหนาดำเศร้าดูดิ มันดำเลิก
<laughs> ปูแพงหลานซ้ายแล้วบาทนี้ เอาพี่น้องหลังจากเขาเกี่ยวหญ้าซอยพ่อจูเราเดี๋ยวพ่อจูเขาสิพาไป
นางเบิงพ่อจูเกี่ยวหญ้าแล้ว
พาไปเบิ่งควายว่าที่นี่พี่น้องจ้าเดี๋ยวเขายางต่อกดกันขึ้นไปพูน มองหลังไฟรอปลายุค้าพูนน่ะเด้อจ้าสิพากันไปหาควายอยู่พูนล่ะ
ลูก
จ้านี่ก็คือหญ้าในที่พ่อเราเริ่มปลูกใหม่อีกแล้วแล้วก็สิ
แต่รอบนี้เนี่ยเป็นบ่เอาหญ้าเด้
ไถรถมาไถไถไถปั้นปั้นปั้นตีดินให้แล้วก็แล้วก็สูบน้ำใส่จ้าพี่น้องแล้วก็สิมาเหยียบเหยียบยำยำใส่
เพราะว่าเอาใส่หญ้าในมันเหงากว่าหญ้า
ลักษณะนี้เลยจ้ะนี่
เดี๋ยวกระปูไม่ได้หรออุ้ย
เบิ่งห้อยตีนพอแล้วยำหญ้าในเราลงดูจ้าพี่น้องปลูกง่ายจ้า
เกิดกำลังเกิดดีเลย
เดี๋ยวเราไปเบิ่งควายจ้า